สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะพากินแกงอ่อมปลาครับผม ตอนนี้ตำเครื่องแกงอ่อมกันครับ ก็มีตะไคร้ หอมแดง พริกขี้หนู กระเทียม เราจะเน้นสุขภาพครับ สมุนไพรเยอะๆ นี่ครับผม โขลกให้ละเอียดละเอียดหน่อย เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ใกล้แล้วครับผม ใกล้แล้ว ใกล้จะได้กินแล้วครับ โขลกเข้าไปเลยครับผม นี่ครับผม เนื้อปลาสวยๆ ปลาทะเลครับ ปลากะพงครับผม ปลาสวยๆ จะแกงอ่อมปลาให้กินกันวันนี้ครับผม ตอนนี้กำลังแกงแล้วครับ แกงอ่อมปลาครับผม ปลาชิ้นใหญ่ๆ ครับ ปลาชิ้นใหญ่ๆ แกงอ่อมใส่หน่อไม้ครับผม เดี๋ยวจะได้กินกันแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักสีเขียวตามหลังนะครับ สักครู่หนึ่งครับ ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าครับผม น้ำปลาร้าจากเมืองไทยครับ
เจอเฮียตะ กินข้าวไม่อร่อย
ชะอมครับผม ชะอม ผักกะแยง นี่ครับผม ผักนานาบ้านนาบ้านเรา อร่อย อร่อย เสร็จแล้วครับพี่น้อง แกงอ่อม อร่อย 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 อร่อยครับผม ไปกินกันเลย สวัสดีครับ